อ่ะไอ้ไอ้เรื่องการรวมกลุ่มนี่ไม่เฉพาะสว เอ่อที่ ถูกมองว่าเป็นภาพติดพันกับการเมืองนะสวสายสีน้ำเงินสวบ้านป่ารอยต่อแม้แต่เอ่อสว เอ่อที่เรียกตัวเองว่าสวพันธุ์ใหม่อะนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสวพันธุ์ใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากสวพันธุ์เก่าอย่างไรแต่เขาเรียกตัวเองว่าสวพันธุ์ใหม่โอเคแหละให้มันดูดีนะ แต่คนก็มองว่าสกลุ่มสวพันธุ์ใหม่เนี่ยที่เปิดตัวมาแล้วมีคนหนึ่งใช่ไหมอ่าดรนันทนาเนี่ยนะนันทนานันทวโรภาสเนี่ยนะเอ่อบางคนก็เรียกสวสีส้ม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะเอ่อตามข่าวก็บอกว่าเขาก็พยายามจะชักชวนนะคือตั้งกลุ่มเพื่อจะสู้นะแม้ว่าจะน้อยกว่าแต่ก็ต้องสู้กันสักยกสองยกก่อนให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปก็ยอมแพ้นะก็มีรายงานว่าเนี่ยกลุ่มสวพันธุ์ใหม่เนี่ยเขาก็มีความพยายามในการชวน นะมีความเคลื่อนไหวในการชวนสว ที่กลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นสายสื่อสายธุรกิจนะอะไรต่างๆมาร่วมประชุมผ่านระบบซูมนะ มีบางคน ก็ตอบรับเข้าร่วมพูดคุยแต่สวบางคนก็ปฏิเสธนะเพราะเกรงว่าจะถูกเคลมว่าเป็นสวในกลุ่มนี้แล้วจะนำแล้วก็เอาชื่อไปอ้างว่า ว่านี่ฉันรวบรวมได้เหมือนที่เมื่อกี้คุณหนิงเล่าให้ฟังเนี่ยนะ คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยพยายามจะ
ค่ะ
หาคนมาอยู่ในกลุ่มตัวเองห้าคนสิบคนแล้วก็ไปต่อรอง
ค่ะ
คือศูนย์กลางตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ศูนย์กลางเนี่ยเป็นสีน้ำเงินคือรวบรวมคนได้ร้อยกว่าเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่มีทางพลิกอยู่แล้วนี้กลุ่มต่างๆก็จะรวบรวมวิ่งเข้าไปหานะเวลาวิ่งเข้าไปหาเนี่ยมันต้องมีอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้าไป นะว่าแต่ละคนที่เขาไม่มีกลุ่มไม่มีพวกเนี่ยเขาก็จะระวังตัวไม่อยากถูกไปเป็นเครื่องมือว่าอ๋อไปอยู่กลุ่มนี้แล้วถูกไปอ้างตัวเองอาจจะไม่ได้อะไร แต่คนที่เอาชื่อไปอ้างอาจจะได้ผลประโยชน์ทางการเมืองได้ตำแหน่งได้อะไรก็ว่ากันไปมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็มีบรรยากาศแบบนี้นะครับในขณะที่ก็มีรายงานว่ากลุ่มสวพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ เอ่อคุณนันทนานันทวโรภาสนะครับแกนนำกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ให้สัมภาษณ์ว่าทางกลุ่มได้มีการหารือและมีข้อตกลงเรียบร้อยวันนี้ สิบเอ็ดโมงจะมีการแถลงรายละเอียดนะทิศทางว่าจะเดิน การเมืองอย่างไรนะครับทิศทางที่ดีที่จะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของสวให้ดีขึ้น และเป็นสวที่เป็นความหวังของประชาชน นะ เรื่องของการส่งคนชิงตำแหน่งประธานสภาประธานวุฒิสภาเนี่ยคุณนันทนาก็บอกว่า ในกลุ่มของสวพันธุ์ใหม่มีข้อสรุปเป็นข้อยุติแล้ว นะครับ อันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอ สิบเอ็ดโมงนะเขาก็บอกมีมีการรวบรวมกัน ได้กลุ่มหนึ่งประมาณหนึ่งนะ คือคือถ้าถ้าเอาเป็นภาพลักษณ์ใหม่เนี่ยไม่ต้องมีกลุ่มเลยไม่ได้หรอ ใช่ไหม
อืม
เออไม่ต้องมีกลุ่มเลยนะเหมือนสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณมารวมเป็นสีขาวเนี่ย
อืม
ก็มาสร้างกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอะ มารวมเป็นพันธุ์ใหม่นะ
อืม
ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกนะ
ค่ะ พอพอรวมกลุ่มมันก็
เออ
กลาย กลายเป็นเรื่องของการ มีอำนาจต่อรองขึ้นมาโดยปริยายอะค่ะ
ต่อรอง อืม
เนาะ
อืม
คือถ้าทุกคนเป็นอิสระต่อกัน ไม่มีการมารวมกลุ่ม อันนั้นน่ะก็ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์นะ ก็คือความเป็น มีความเป็นอิสระ
อา
แต่พอรวมกลุ่มกันเมื่อไหร่ นั่นแหละ อืม เกิดการ ต่อรองกันทันที อืม จะพันธุ์ใหม่พันธุ์เก่า สีส้ม สีม่วง สีเลือด สีอะไรก็
อา
กลุ่มก็คือกลุ่มอะ <chuckles>
อา
<chuckles> นะ
อะ นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็รอดูว่า เอ่อ จะเป็นยังไงนะ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไร อ่า พลิกนะครับ เขาจะมีการ เอ่อ นี่ก็มารายงานตัวกันเกือบครบแล้ว วันนี้วันสุดท้ายในการที่ สว อ่า สองร้อย คนนะครับ จะมา มารายงานตัวนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ททีนี้ไปดูประเด็น
คือดิฉันว่าอย่าพูดเยอะเลยดีกว่า ดิฉันว่าอย่าพูดเยอะ
เออ
ให้ประชาชนเขาดูการทำงานดีกว่า ว่าคุณจะเป็น สว ที่เป็นความหวังให้กับประชาชนได้หรือเปล่า ไม่ต้องมารวมกลุ่มกันหรอกค่ะ เพราะเดี๋ยวประชาชนก็เห็น
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ดูการทำงาน ดูการให้สัมภาษณ์ ดูจากการประชุมสภาที่มีการถ่ายทอดออกมาให้คนได้เห็นว่ามีคุณภาพไม่มีคุณภาพเนาะ
เอ๊ะ ตก ตกลง ตกลงเขารู้แล้วใช่ไหมว่า ประชุมสภามีการถ่ายทอดนะ อย่า อย่าเผลอไปเสนอญัตตินะ
รู้แล้วมั้ง รู้แล้วมั้ง
เออ อย่าเผลอไปเสนอญัตตินะ
มาถึงจุดนี้แล้วอะ
ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันขอเรียกร้องให้มีการถ่ายทอดประชุมวุฒิสภา ให้ประชาชนได้รู้ค่ะ ขายหน้าตายเลยนะ
อืมอืม
เออนะ อืม
ค่ะ